สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Speed Lab วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถบ้านสุดหรูแห่งปี 2026 กับ BMW Motor Home ที่หลายคนรอคอยรถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะทั่วไป แต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่รวมความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหาความสะดวกสบายในการเดินทาง พร้อมภาพลักษณ์สุดพรีเมียม BMW คันนี้คือคำตอบ เริ่มกันที่ภายนอก BMW Motor Home 2026 มาในดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวตามสไตล์ของแบรนด์ BMW กระจังหน้าทรงไตคู่อันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ เพิ่มความโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบเลเซอร์แมทริกอัจฉริยะและเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลดูพรีเมียม ล้อแม็กขนาด 22 นิ้วพร้อมยางรันแฟลตเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือนอกเส้นทาง โครงสร้างภายนอกใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแรง ท้ายรถออกแบบให้มีที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ พร้อมหลังคาเปิดได้อัตโนมัติที่สามารถกลายเป็นระเบียงชมวิวส่วนตัวได้ในไม่กี่วินาที เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในความประทับใจจะเพิ่มขึ้นทันทีภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ไม้โอ๊กและอลูมิเนียมขัดเงาทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างประณีต เบาะนั่งแบบกัปตันซีทปรับได้ไฟฟ้าพร้อมระบบนวดในตัวและฟังก์ชันระบายอากาศพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 6 คนห้องครัวภายในมาพร้อมเตาไฟฟ้าเตาอบขนาดเล็กอ่างล้างจานและตู้เย็นขนาดใหญ่มีโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถพับเก็บได้อัตโนมัติ ห้องน้ำภายในตัวรถจัดเต็มแบบโรงแรมระดับ 5 ดาวมีฝักบัวระบบน้ำอุ่นและสุขภัณฑ์คุณภาพสูงจากเยอรมนี ห้องนอนหลักสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงขนาดควีนไซส์พร้อมผ้าปูที่นอนผ้าฝ้ายอียิปต์ หน้าจอ OLED ขนาด 55 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบเสียงรอบทิศทาง Harman Kardon และระบบสมาร์ททีวีในตัวอีกทั้งยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนภายในรถ พร้อมฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM 2.5 ด้านเทคโนโลยี BMW ไม่เคยทำให้ผิดหวังมีระบบควบคุมด้วยเสียงและแอปพลิเคชัน BMW iDrive เวอร์ชันล่าสุดที่สามารถสั่งงานได้จากสมาร์ทโฟน ตั้งแต่เปิดไฟเปิดประตูไปจนถึงเปิดเครื่องปรับอากาศล่วงหน้า นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับ 3 ที่สามารถขับเคลื่อนเองได้ในสภาพการจราจรช้า หรือขับตามทางหลวงโดยไม่ต้องแตะพวงมาลัย ขุมพลังของรถคันนี้เป็นแบบ Plug-in Hybrid ที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบขนาด 3.0 ลิตร TW Twin Power Turbo และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงรวมพละกำลังอยู่ที่ 500 แรงม้าแรงบิด 700 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 5.8 วินาทีแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่สามารถทำความเร็วได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบขับเคลื่อน xDrive 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้การทรงตัวแม่นยำในทุกสภาพถนน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 45 กิโลวัตต์ชั่วโมงช่วยให้วิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สำหรับราคาจำหน่าย BMW Motor Home 2026 เปิดราคาที่สหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ 245,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 9 ล้านบาทในไทยยังไม่รวมภาษีนำเข้าซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งความหรูหราสมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับบ้านหรู ถ้าคุณกำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ในการเดินทาง หรืออยากมีบ้านที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับคุณทุกแห่ง BMW Motor Home 2026 คันนี้จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดจากฝั่งยุโรป และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Speed Lab เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ